<c oughs> ดูเหมือนจะได้ฮิตาชิทำกระบวนนะครับรถเร็ว69วันนี้ บ้านโที่สถานีบ้านโป่งานชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดจะมัดรวจอบชานชราขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดที่สถานีบ้านโป่งในชานชลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่ง คำแนผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายรายาย้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยับสมผู้โดยสารที่สถานีพลาราสถานีราชบุรีสถานีปากเข้าเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จ